สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูสถานที่ขุดเจาะน้ำมันนะคะ ที่เมืองเล็กๆแห่งนี้จะมีบ่อน้ำมันขนาดเล็กแบบนี้อยู่2ที่ค่ะ ที่หนึ่งเราเคยไปมาแล้ว ที่ตรงนี้เราไม่เคยมา เราก็จะไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ คนที่พามาวันนี้ก็เป็นพี่สาวค่ะ กับลูกชาย พอดีเขาจะมาซื้อน้ำมันค่ะ เลยขอตามมาดูด้วย ทางเดินก็จะเป็นซอยเล็กๆเข้าไปค่ะ ข้างๆทางเดินก็จะเป็นบ้านคนค่ะ เป็นหมู่บ้านของคนจีนค่ะ ขณะเดินตามถนนไปก็ดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยค่ะ แล้วก็กำลังคิดว่าขนาดถนนทางเข้ายังขนาดนี้แล้วทางที่จะขึ้นเรือจะขนาดไหน เพราะว่างวดก่อนที่เคยไปดูอีกที่หนึ่งอะค่ะ ทางขึ้นไปบนเรือลำบากมากเป็นแค่ท่อนไม้ท่อนเดียว เวลาคลื่นมาไม้ก็จะโยกเยกไปตามแรงคลื่น โอ้โห เป็นอะไรที่หวาดเสียวมากเลยค่ะ เมื่อคืนฝนตกหนักค่ะ ทำให้สภาพพื้นดินอาจจะดูแฉะๆ แล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรากลัวก็คือถ้าฝนตกแล้วถนนมันจะลื่นนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางแล้วค่ะ มองไปที่แม่น้ำจะเริ่มเห็นเรือแล้วค่ะ อยู่ไกลๆ โอ้ ถนนที่จะข้ามไปเป็นท่อนไม้ขนาดใหญ่ค่ะ เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ อายุน่าจะหลายสิบปีแล้วนะคะ ก็ดูลื่นๆค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก ดูแล้วที่ตรงนี้จะการเดินทางจะยากลำบากกว่าอีกที่หนึ่งค่ะ ขณะที่เดินอยู่เราก็กลัวๆนะคะ เพราะว่าถนนลื่นค่ะ ถนนลื่น ข้ามมาถึงต้นไม้ต้นสุดท้ายแล้วที่เราจะข้ามไป มีลุงคนนึงค่ะ เดี๋ยวกำลังจะข้ามมา แต่ว่าแกก็หลบให้เราข้ามไปก่อนค่ะ ก็เป็นท่อนไม้ค่ะ แล้วเขาก็ใช้ไม้ตอกตะปูลงไปเพื่อว่ากันลื่นค่ะ เวลาเดินจะได้เดินสะดวกสะดวก
Buai
ลุงเขาก็เป็นห่วงอะค่ะ บอกระวังตกนะ เดินถ่ายรูปอยู่นะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงที่จะพาเพื่อนๆมาดูแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ น้ำมันค่ะ ที่จะพาเพื่อนๆมาดูก็คือเรามาซื้อน้ำมันนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปดูด้านหลังค่ะ แม่น้ำสายนี้มีชื่อว่า Katibas นะคะ ที่เราเห็นเป็นสะพานตรงนู้นก็จะเป็นท่าเรือหน้าตลาดค่ะ คนที่หมู่บ้านก็ยังมีค่ะที่ใช้การสัญจรทางเรือเพื่อมาตลาดค่ะ เครื่องดูดน้ำมันก็อยู่ในห้องที่สีขาวอะค่ะ หลังประตูสีขาวเนี่ยค่ะ เขาจะล็อกไว้อย่างดีค่ะ คนเข้าไม่ได้ค่ะ ตอนนี้พี่สาวก็ซื้อน้ำมันเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันเลยค่ะ อีกประตูอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นออฟฟิศทำงานของเจ้าของเรือค่ะ เจ้าของเป็นคนจีนนะคะ เรือลำนี้ ตอนนี้ราคาน้ำมันที่นี่ลิตรละ 20 บาทนะคะ ในแกลลอนทั้งหมดที่ซื้อก็ 300 บาทค่ะ ที่บ่อน้ำมันแห่งนี้ก็จะมีคนมาซื้อเฉพาะตอนที่ปั๊มน้ำมันที่หน้าตลาดหมด หรือว่าคนที่ไม่อยากต่อคิวนานๆค่ะ เพราะว่าที่นี่จะมีปั๊มน้ำมันแค่ปั๊มเดียว ถ้าเรานั่งเรือมาซื้อก็จะสะดวกค่ะ แต่ถ้าขับรถมาซื้อเหมือนเราเนี่ยก็ต้องลำบากหน่อยค่ะ เพราะว่าต้องเดินไกลและทางขึ้นลงก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ค่ะ ส่วนมากคนที่มาซื้อน้ำมันก็จะใช้แกลลอน 10 ลิตรค่ะ จะไม่ใช้แกลลอนใหญ่ขนาดนี้ค่ะ ส่วนพี่สาวที่ใช้แกลลอนใหญ่เพราะว่าเขาซื้อเพื่อไปขายต่อนะคะ ก็เลยใช้แกลลอนใหญ่ วันนี้ซื้อทั้งหมด 4 แกลลอนค่ะ อยากให้บ้านเรามีบ่อน้ำมันอย่างนี้จังเลย ความฝันค่ะ ความฝัน <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
Ni pokok pun besar juga.